ซ้อมนะครับชักออกจากซองยิงหลบประกันหนึ่งนัดจับเวลา
ครับผม
ครับ shooter เข้าใจนะครับ
เข้าใจครับหนึ่งนัด
หนึ่งนัด
condition หนึ่ง
condition หนึ่ง
จับเวลา
จับเวลา
ดูทำความไวให้ได้มากที่สุดและความปลอดภัยให้ได้อันดับหนึ่ง
ครับผม
โอเคครับ
Shooter load and make ready
Load and make ready บรรจุนัดเดียวนะครับ
ครับหนึ่งนัดบรรจุ
Condition หนึ่ง
อ่าเก็บปืนเข้าซองครับ
ครับ
Are you ready?
เฮ้ย
Stand by. If you finish unload and show clear.
อ้าว สไลด์ไม่ค้าง
อ้าวทำไมสไลด์ไม่ค้างอ้าวโชว์เคลียร์เลย
น่าจะมือผมหน้าหน้ามือบีบ เคลียร์ครับ ครับค้างนะพี่
โอเค
มัน
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้อ่ะพี่
อ้าวไหนดูดิ
เนี่ยลูก
อ้าวมีลูกอยู่ในรังเพลิงได้ไงอ่ะ
เออเนี่ย
กระชากตั้งหลายทีแล้วทำไมมันไม่ออกอ่ะ
ก็เราไม่ได้ช่วยกันดูในรังเพลิงไงถึงได้บอกว่า and show clear ไงพี่เพราะไม่
อ่า
and show ไม่โชว์ไม่เคลียร์ไง
อ่า คือ unload อย่างเดียวไม่ได้โชว์เคลียร์
เออถ้ามันโชว์ช่วยกันมันก็ยังเห็นพี่
อ่าเนี่ยลูกยังอยู่เลย
พี่นาฏเลย ก็คืออะไรกรณีนี้ กลับบ้าน
กรณีนี้กลับบ้านแน่นอน
โอ้ยน่าเสียเลย
กลับบ้านแน่นอนอยู่แน่นอน
ครับขอโทษครับกลับบ้านเลยเซ็ง
อ่าเฉลยหน่อยพี่เต๋อ
เฮ้ย เดี๋ยวคลิปสองคลิปสองขึ้นมาเลยว่า
อันนี้มาเฉลยนะครับเฉลยคลิปที่ปืนลั่นไปเมื่อกี้นะครับ ว่าเมื่อกี้นี้พี่เต๋อเคลียร์ปืนแล้ว เคลียร์แล้วนะเคลียร์แล้วด้วยค้างสไลด์ด้วย แต่พอพี่เต๋อปิดสไลด์เข้าไป ลั่นตูม นะครับเกิดจากอะไร เกิดจากได้หลายอย่างนะพี่เต๋อนะ
ครับผมใช่
ทั้งขอล้างสึก จานท้ายฉีก
อืม
สปริงขอล้าง มันล้า
อืม
นะครับหรือด้วยอุบัติเหตุอื่นๆก็คืออาจจะเป็นรังเพลิงสกปรกจนปลอกมันเข้าไปติดจนแน่นแล้วกระชากไม่ออกเนี่ย
อ่า ครับหรืออาจยิงขอล้างแม่งอาจหักล้าว
ใช่
ทำงานไม่เต็มร้อยอ่าเนี่ย
เนี่ยมันควรจะมันควรจะปลอดภัยแล้วใช่ไหมเพื่อนๆคิดว่ามันควรจะปลอดภัยแล้วนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ไง
ค้างสไลด์ ค้างโอ้โห
เห็นไหมผมแลกไปเป็นยี่สิบทีได้แล้วมั้ง นะครับ วิธีการ unload ก็คือปลดแม็กโชว์เคลียร์ โชว์เคลียร์ไม่ใช่แค่ชักสไลด์แก๊ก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 แล้วก็แป๊กไปโชว์เคลียร์ก็คือเคลียร์แล้วโชว์ อ่าเคลียร์แล้วโชว์โชว์ให้เห็น
อ่ะ
นะครับไม่ใช่เราเห็นคนเดียวอ่ะเพื่อนก็คือ เอส โอ หรือกรรมการเขาก็จะจะมองในรังเพลิงด้วย อ่าหรือว่าเรายิงอยู่กับเพื่อนเนี่ยโชว์เคลียร์ก็คือให้เพื่อนดูอ่ะเต๋อดูดิ
อ่าคำว่าโชว์เคลียร์คือโชว์ให้ทุกคนดู
อ่าโชว์
ช่วยกันดูครับ
ถ้าเป็นกลางคืนมองไม่เห็น
หรืออยู่บ้านอ่ะ
เอามือล้วงได้พี่มือล้วงแล้วรู้สึกเลยผมเนี่ยชอบล้วงอยู่แล้ว
อืมกำลังดีเลยทำไมทำตัวอย่างนี้วะ
ล้วงได้เลยมันจะรู้มันมันจะรู้สึกได้เลยถ้ามีลูกกระสุนอ่ะ
อ่า
มันจะสะดุดมือเลย นะครับ ใช้ประสาทสัมผัสของเราให้ครบทั้งตาดู มือจับหูฟังฮัลโหลมีกระสุนไหมจ๊ะ
ตัวถุยโอ้เกี่ยวที่ไหน
<laughs> ไม่มีกระสุนนะครับ ใช้ประสาทสัมผัสของเราพยายามใช้ให้ครบ อย่าไปเชื่อ indicator ต่างๆอย่าไปเชื่อ indicator ต่างๆ เพราะว่าอย่างลูกเมื่อกี้นี้ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับ
เจตนาทำกันขึ้น
อ่า
โอ้